สวัสดีครับสวัสดี ยินดีต้อนรับด้วยนะครับ อยู่กับ Facebook ป๋าวอฮะป๋าวอลูกไปหล่อพ่อไปรวยครับ กวย9 นิ้วเลยฮะ <laughs> ช่วงนี้ก็ไปกันช้าๆโยกกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาเตือนกันฮะเดี๋ยวเรามาเตือนกัน เล็งจังหวะกันหน่อยเล็งจังหวะกันหน่อยเร็ว ยาวไปยาวไป ใครสนใจกันหลังไมค์นะฮะ สนใจเพลงเพราะๆแนวตื้นๆอย่างนี้นะฮะหลังไมค์ได้หลังไมค์ได้ inbox กันเข้ามาเลย inbox กันเข้ามาเลย inbox มันแปลว่าอะไรวะ <laughs> รั่วแล้วรั่วแล้วรั่วแล้ว รั่วก็หาอะไรมาอุดนะฮะ <laughs> เปล่าพูดถึงดีเจรั่วนะฮะ ไม่ได้รั่วแบบนั้น ยาวไป แค่นี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะฮะคลิปนี้เดี๋ยวมันตื้อกันต่อเดี๋ยวตื้อกันต่อ